ที่โตโยต้าอาจเตรียมปลดล็อก H.E.V. ของตนเองในตลาดอาเซียนรวมถึงเมืองไทยข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถไฟ,ฟฟ้าโตโยต้าในประเทศไทยมีมากมายสารพัดเริ่มจากโตโยต้าไทยแลนด์ประกาศเตรียมเซ็นสัญญามาตรการส่งเสริมการใช้รถ EV ในไทยในวันที่29เมษายน2022โดยยืนยันว่าจะค้อราคาไม่ถึง2ล้านบาท ทำให้มีสิทธิ์รับส่วนลดอุดหนุน150,000บาทและส่วนลดภาษีต่างๆจึงคาดหวังว่า b z 4X ที่จะจําหน่ายในไทยล็อตแรกคงมีราคาสุทธิหากส่วนลดแล้วน่าจะเหลือประมาณ1.6-1.7ถึงล้านบาทขนาะเดียวกัน t o y o ต a t h a i l a n ด์ก็ยังประกาศจะแนะนำยานยนต์ไฟฟ้าของ t o y o ต a าอ e ี n หลายรุ่นเพื่อรองรับความต้องการและการใช้งานที่หลากหลายของลูกค้าชาวไทย และอีกด้านหนึ่งที่สำคัญคือคุมพลัง Toyota h y b r ิ d ยังคงเป็นกำลังสำคัญในตลาดโลกอยู่ซึ่งในปัจจุบันคุมพลัง h ฮ b r i d เริ่มเป็นที่ยอมรับบ้างในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเพียงแต่ยังไม่ทราบว่าคุมพลัง h ฮ b r ิ d จะถูกน้ำไปติดตั้งรถยนต์รุ่นเล็กครบทุกรุ่นตั้งแต่ตอนไหนกันข่าวล่าสุดจากเว็บไซต์ autodriver.com จากประเทศอินโดนีเซียรายงานว่าเอา New Toyota Innova Hybrid หรือชื่อใหม่เป็นชื่อ Innova h i g Cross จะติดตั้งขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน2.0ลิตรโดยเครื่องบล็อกนี้จะเป็นการนำเข้าจากประเทศอินเดียถ้าหาข้อมูลไม่ผิดเพี้ยนหรือคลาดเคลื่อนไปมากกว่านี้ก็เป็นไปได้สูงว่า All New Toyota Innova High Cross จะติดตั้งขุมพลังเบนซิน2.0ลิตร Hybrid แบบใหม่ล่าสุดเครื่องรหัส M20A FXS จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า มีพละกกำลังรวมกันถึง184จนถึง199แรงมา้าขึ้นอยู่กับสเปคแต่ละประเทศแรงบิดรวม190นนิตเมตรหรือถ้าจะไม่เป็นไฮบริดก็ยังพอเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน2.0ลิตรเดนเมิ c ฟอสเดียวๆซึ่งมีหลายสเปคให้เลือกรุ่นเบสิกก็จะมีให้กำลัง150แรงม้าขึ้นไปก็แล้วแต่สเปคนะครับ ดูเหมือนว่าสื่อฝั่งอินเดียและอินโดนีเซียก็แอบฟันธงว่า n n o v v h i y h c r o s s น่าจะขยับตัวเป็น2.0ลิตรไฮบริดมากกว่าที่จะเป็น1.8ลิตรไฮบริดด้วยเหตุผลของพละกกำลังที่ต้องเผื่อลากจูงเมื่อนั่ง7-8คนเพราะขนาดตัวถังดเดียวๆของมันเนี่ยก็ใหญ่โตไม่ใช่น้อยแล้วถ้าจะแบกด้วยเครื่อง1.8ลิตรไฮบริดคงไม่ไหวแน่นอน ถ้าเป็นจริงก็นับว่าเป็นการปลดแอดของขุมพลัง HEV ใน To โยต้าภูมิภาคอาเซียนกันเสียทีที่ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับเครื่องยนต์1.8ลิตรไฮบริดอีกต่อไป